สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Trend แหล่งรวมข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์ การทหารและนวัตกรรมล้ำสมัยจากทั่วโลก ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ที่เน้นข้อมูลจริง เข้มข้นและอัปเดตไวฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหว วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอาวุธยุทธศาสตร์ชิ้นใหม่ที่กำลังเป็นที่จับตามองจากทั่วโลก โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนาศักยภาพทางการทหารอย่างจริงจัง ขีปนาวุธนำวิถีเชิงยุทธวิธีรุ่นใหม่ล่าสุดในปี 2025 ที่ชื่อว่า Garuda-X9 Tactical Missile Garuda-X9 เป็นขีปนาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงที่ถูกพัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างบริษัทป้องกันประเทศจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และกลุ่มพันธมิตรเทคโนโลยีจากยุโรปตะวันออก จุดเด่นของขีปนาวุธรุ่นนี้คือความสามารถในการยิงจากพื้นดินสู่เป้าหมายได้อย่างแม่นยำในระยะไกล โดยสามารถทำลายเป้าหมายทั้งที่อยู่บนพื้นดินและเป้าหมายเคลื่อนที่ได้ในเวลาน้อยกว่า 2 นาที สิ่งที่ทำให้ Garuda-X9 แตกต่างจากขีปนาวุธทั่วไปคือระบบนำวิถีอัจฉริยะที่ผสมผสานระหว่าง GPS ขั้นสูง ระบบเรดาร์สังเคราะห์คลื่นความถี่สูง และเทคโนโลยี AI ที่วิเคราะห์เส้นทางหลบหลีกของเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์ กล่าวคือตัวขีปนาวุธสามารถคาดการณ์การเคลื่อนไหวของเป้าหมายล่วงหน้า และปรับเส้นทางของตัวเองแบบอัตโนมัติเพื่อให้เข้าปะทะได้แม่นยำสูงสุด ระยะยิงของ Garuda-X9 อยู่ที่ประมาณ 380 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าไกลมากเมื่อเทียบกับขีปนาวุธยุทธวิธีทั่วไป นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งหัวรบได้หลายชนิด ทั้งหัวรบธรรมดาหัวรบเจาะเกราะและหัวรบแม่เหล็กไฟฟ้าสำหรับใช้ในภารกิจทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศัตรูโดยเฉพาะ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือระบบปล่อยตัวของ Garuda-X9 ซึ่งสามารถยิงได้จากแท่นยิงเคลื่อนที่บนรถยนต์หุ้มเกราะทำให้มีความยืดหยุ่นในการใช้งาน และสามารถเคลื่อนย้ายเพื่อหลบหลีกการตรวจจับจากศัตรูได้อย่างรวดเร็ว น้ำหนักรวมของขีปนาวุธอยู่ที่ประมาณ 1.5 ตันความยาวประมาณ 5.2 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางราว 45 เซนติเมตร โดยใช้เชื้อเพลิงแข็งผสมแบบ 2 ชั้น ซึ่งช่วยให้มีอัตราเร่งสูงในช่วงต้น และคงความเร็วที่ระดับมัค 4.8 ได้จนถึงระยะสุดท้าย Garuda-X9 ยังรองรับระบบควบคุมผ่านศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่แบบไร้สาย ทำให้ผู้ใช้งานสามารถสั่งยิงและควบคุมขีปนาวุธจากระยะไกลได้ โดยไม่ต้องอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบในสถานการณ์สงครามสมัยใหม่ที่ต้องเน้นความปลอดภัยและการรบแบบดิจิทัล ในด้านของราคา Garuda-X9 Tactical Missile ชุด 1 ซึ่งประกอบด้วยขีปนาวุธ 4 ลูกพร้อมแท่นยิงเคลื่อนที่และระบบควบคุมอัตโนมัติมีราคาประมาณ 82 ล้านบาทต่อชุด หรือราว 2.2 ล้านดอลลาร์อเมริกา ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้อย่างมากเมื่อเทียบกับอาวุธในระดับเดียวกันจากประเทศตะวันตก หลายประเทศในภูมิภาคเอเชียและตะวันออกกลางเริ่มแสดงความสนใจในระบบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่มีข้อจำกัดด้านงบประมาณทางทหาร แต่ต้องการเพิ่มศักยภาพการป้องกันตนเอง Garuda-X9 จึงอาจกลายเป็นทางเลือกใหม่ที่เข้ามาท้าทายตลาดอาวุธระดับกลางได้ในอนาคตอันใกล้ สิ่งที่ต้องจับตามองต่อไปคือความสามารถในการผลิตจำนวนมากของโรงงานผู้พัฒนา และการส่งออกสู่ตลาดสากลเพราะในปัจจุบันยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นขององค์การผลิตจริงในเชิงพาณิชย์ ซึ่งคาดว่าในช่วงปลายปี 2025 จะสามารถส่งมอบชุดแรกให้กับลูกค้ารายใหญ่ได้ แม้จะเป็นระบบใหม่ที่เพิ่งเปิดตัว แต่จากการทดสอบภาคสนามเบื้องต้น Garuda-X9 แสดงผลได้อย่างน่าประทับใจโดยเฉพาะในด้านความแม่นยำและความเร็วในการตอบสนอง ทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าอาจเป็นหนึ่งในขีปนาวุธยุทธวิธีที่มาแรงที่สุดของปีนี้ สำหรับใครที่สนใจเรื่องราวเทคโนโลยีทางทหารแบบนี้ และอยากติดตามข้อมูลลึกแบบเจาะประเด็น ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Trend ไว้ด้วยนะครับ เราจะนำเสนอคอนเทนต์ล้ำๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ชมกันก่อนใครเสมอ